สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับพระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในวันนี้ในพระคัมภีร์ฟีลิปปีบทที่2นะครับข้อที่5ถึงข้อที่8พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้อย่างนี้นะครับว่าท่านจงมีน้ำใจต่อกันเหมือนอย่างที่มีในพระเยซูคริสต์ผู้ทรงสภาพของพระเจ้าแต่ไม่ได้ทรงถือว่าการเท่าเทียมกับพระเจ้านั้นเป็นสิ่งต้องยึดถือแต่ได้กลับทรงสละทรงรับสภาพทาสทรงถือกำเนิดเป็นมนุษย์และเมื่อทรงปรากฏเป็นมนุษย์แล้วพระองค์ทรงถ่อมพระทัยลงยอมเชื่อฟังถึงความมรณากระทั่งความมรณาที่กางเขน จากพระคัมภีร์ในตอนนี้เนี่ยนะครับเราจะสังเกตว่าพระเยซูคริสต์เจ้านั้นแสดงน้ำใจและพระองค์ต้องการให้เราเลียนแบบพระองค์ครับ3ประการด้วยกันพระคัมภีร์ว่าให้จงมีน้ำใจในข้อที่5เลียนแบบยังไงครับอันที่1ครับยินดีสละ ในข้อที่6บอกว่าผู้ทรงสภาพของพระเจ้า แต่ไม่ได้ทรงถือว่าการเท่าเทียมกับพระเจ้านั้นทรงเป็นที่จะต้องยึดถือซึ่งหมายถึงว่าพระเยซูคริสต์เจ้านั้นตั้งแต่ยอห์นบทที่1เรารู้ว่าพระเยซูคริสต์เจ้าทรงสภาพของพระเจ้าพระวาทะทรงดำรงอยู่แล้วพระวาทะทรงเป็นพระเจ้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าไม่ได้ทรงยึดถือสภาพนั้นครับ เพราะอะไรเพราะเหตุที่พระองค์ทรงรักเราพระองค์จึงยอมรับสภาพเป็นมนุษย์เพื่อเราทั้งหลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพระคัมภีร์ยอห์นบท10ข้อ18บอกว่าไม่มีผู้ใดชิงชีวิตไปจากเอาเราได้แต่เราสละชีวิตของเราด้วยใจสมัครของเราเองนะครับคำว่าสละเนี่ยนะครับในฟีลิปปีบทที่2ข้อที่7ภาษาไทยใช้คำว่าสละ ในภาษาอังกฤษใช้คำว่า empty himself ซึ่งหมายถึงการทำให้ตัวเองว่างเปล่าหรือทำให้ตัวเองไร้ค่าวันนี้เหมือนกันครับสิ่งที่เราสามารถจะทำได้เรียนพระเยซูคริสต์เจ้าก็คือทำให้ตัวเองไร้ค่าไปครับอย่าทำให้เราคิดว่าเราเป็นคนที่มีค่ามากมายไม่ได้หมายความว่าเราดูถูกตัวเองนะครับแต่อย่ายึดถือสภาพของตัวเองและคิดว่าเราจะต้องได้รับดังนั้นได้อย่างนี้ตามฐานะของเราจริงๆพระเยซูคริสต์เจ้าทรงเป็นแบบอย่างกับเราพระองค์ยอมสละสวรรคสถานมาบังเกิดในรางหญ้าเพื่อเรา นั่นคือประการที่1ครับยินดีสละ2ยอมที่จะเชื่อฟังนะฮะยอที่2คือยอมเชื่อฟังพระองค์ยอมเชื่อฟังแบบไหนครับพระคัมภีร์ได้บอกบันทึกบอกว่าพระองค์ทรงรับสภาพทาสมาบังเกิดเป็นมนุษย์จากผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดมาเป็นมนุษย์ต่ำต้อยในรางหญ้า จากผู้ที่ปกครองคนจำนวนมากมายมารับสภาพทาสมาบังเกิดในช่วงที่โรมันปกครอง ยอมเป็นทาสไม่รู้กี่ชั้นทีเดียวครับนั่นเพราะเหตุพระองค์ทรงรักมนุษย์และพระองค์ทรงต้องการให้เราเองนั้นเป็นทาสด้วยครับแต่เป็นทาสของพระองค์ในที่พระองค์ทรงสอนคือการเป็นทาสสมัคร ทาสสมัครคืออะไรถ้าเราอ่านจากพระคัมภีร์ในเชยธรรมบัญญัติบทที่15ข้อ16 17เราจะรู้ว่า ทาสสมัครหมายถึง ทาสคนหนึ่งเห็นว่านายนั้นดีต่อเขาและครอบครัวของนายก็ดีต่อเขานะครับพระคัมภีร์บอกว่าเมื่อเป็นแบบนี้เขาก็สมัครใจที่จะอยู่แต่การสมัครใจที่จะอยู่นั้นจะต้องเอาหูเนี่ยนะครับไปแนบกับประตูเรือนแล้วก็ตอกตะปูเข้าไป เพื่อจะแสดงว่าทาสคนนี้ยินดีเชื่อฟังต้องยอมเจ็บปวดครับแต่เพราะรักนายเพราะรู้ว่านายรักและครอบครัวนายก็รักเขานั่นคือยอที่2ครับยอมเชื่อฟังยอที่3คือยืนหยัดครับยืนหยัดถึงที่สุดพระเจ้าต้องการให้เราเรียนรู้จากการยืนหยัดครับเมื่อเรายืนหยัดถึงที่สุดนั้นพระคัมภีร์บอกว่าอาหารของพระองค์คือการกระทำตามพระทัยของพระบิดาและทำจนสำเร็จพระคัมภีร์ตอนนี้ในข้อที่8บอกว่าพระองค์ไม่ได้ทรงถือว่าการเท่าเทียมกับพระเจ้านั้นเป็นสิ่งต้องยึดถือแต่กลับทรงสละรับสภาพทาสบังเกิดเป็นมนุษย์ยอมเชื่อฟังถึงความมรณาที่กางเขน การที่พระองค์ทรงกระทำนั้นเป็นการยืนหยัดถึงที่สุดวันนี้เหมือนกันครับสิ่งที่พระเจ้าทรงประสงค์จากเราคือการทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้วยืนหยัดจนถึงที่สุดเราเลียนแบบพระองค์ได้ครับไม่ใช่แค่สละ ไม่ใช่แค่ยอมเชื่อฟังบางคนสละครับยอมเชื่อฟังแต่ทำงานนั้นไม่ถึงที่สุดไม่ถึงความสำเร็จบางคนเชื่อพระเจ้ามาได้ครึ่งชีวิตอีกครึ่งชีวิตทำตามใจตัวเอง ขอให้ครึ่งชีวิตแรกทำตามใจตัวเองนะครับแต่ครึ่งชีวิตหลังทำตามพระทัยของพระเจ้าเพราะอะไรครับเพราะพระองค์ทรงรักเราและเอ็นดูเรายินดีสละยอมเชื่อฟังและยืนหยัดถึงที่สุดเป็นการเลียนแบบน้ำใจอย่างพระเยซูคริสต์พระเจ้าอวยพรครับ